ครับ วันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบ GAT PAT PAT 1นะครับ มีนาปี 53 โดยข้อสอบบอกว่าถ้าเซตของ AN เป็นลำดับของจำนวนจริงที่ AN เท่ากับ2บวก4บวก6บวกไปเรื่อยๆจนถึง 2n หารด้วย n กำลัง2แล้วลิมิต an n เข้าใกล้ infinity เท่ากับเท่าใด โอเค ก่อนอื่นพี่แบงค์มาจัดรูปหา an ก่อนละกัน an มีค่าเท่ากับ2บวก4บวก6บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก 2n หารด้วย n กำลัง2ทีนี้ถ้าพี่แบงค์ดึง2ออกข้างบนนะครับมันก็คือ1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก n หารด้วย n กำลัง2ป่ะครับ ทีนี้ไอตัว1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก n น่ะมันคุ้นๆกับอะไรอ่ะมันคือซิกมา i i เท่ากับ1ถึง n ป่ะครับโดยสูตรของมันซิกมา i i เท่ากับ1ถึง n คือ n คูณ n บวก1ส่วน2ป่ะครับถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าพี่แบงค์เอาก้อนนี้ลงมาแทนค่ามันก็เลยกลายเป็น2คูณกับ n คูณ n บวก1ส่วน2หารด้วย n กำลัง2เอา2ตัดกันทิ้งมันก็เลยกลายเป็น n กำลัง2บวก n เอา n ตัวนี้คูณกระจายเข้าไปนะครับหารด้วย n กำลัง2แล้วโจทย์ถามหาลิมิตของ an ลิมิตของ an ก็เลยมีค่าเท่ากับลิมิตของ n ของ n กำลัง2บวก n ส่วนด้วย n กำลัง2ยังจำสูตรได้ไหมเอ่ยลิมิต an กำลัง a เล็ก n เข้าใกล้ตี้นะครับขอส่วนด้วย b n กำลัง b เล็กไปเรื่อยๆถ้า a เล็กน้อยกว่า b เล็กแล้วลิมิตได้อะไรครับตอบ0ถ้าเท่ากันตอบสัมประสิทธิ์หารกันถ้ามากกว่าถ้าข้างบนมากกว่าข้างล่างตอบหาค่าไม่ได้ดังนั้นข้อนี้เนี่ยมันเข้าอยู่ในเคสไหนอยู่ n กำลังสองนี่ก็ n กำลังสองเหมือนกันเลยดังนั้นมันเข้าเคสนี้ป่ะครับมันเลยตอบว่าสัมประสิทธิ์ข้างหน้าหารกันสัมประสิทธิ์คือ1ส่วน1ซึ่งก็คือตอบ1นั่นเองโอเค